สบายดีพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับเจซีอีกแล้วมื้อนี้เจซีก็สิมาตามหา เจ้าแม่แมวโพงเป้าล่ะพี่น้องจักเพิ่นไปสถิตอยู่ไสเดี๋ยวนี้จักเพิ่นเข้าไปหาเสียงอยู่แถวใดนำหาเพิ่นมาว่าสิมาขอความช่วยเหลือนำเพิ่นนี่ล่ะมื้อนี้ก็ได้หากจักแม่นเพิ่นไปสิงสถิตอยู่ที่ใดบัดนี้ไปตามหาไปนำกันพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดสำนักเพิ่นแล้วเพิ่นมาสิงสถิตอยู่ในไสน้ออันนี้ก็มาอยู่กลางดงกลางป่ามาปลูกกระต๊อบอยู่บ่ฮื้อว่าแนวใดเนี่ยพี่น้อง เจ้าแม่ เจ้าแม่ปาดพี่น้องมื้อนี้ลูกว่าอยากมาขอเจ้าแม่นี่ล่ะนำแม่เจ้าแม่ แมวโพงคือมาสถิตอยู่กลางป่าเนี่ยเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้ลูกนะมีเรื่องอยากมาขอ เพราะว่าลูกนะมีเรื่องบ่สำบายใจ มีหยังอยากให้แม่น่ะซอยปลดซอยแก้ให้แน่ได้บ่ดวงชะตาของลูกก็ตกต่ำแฮงอหลีเดี๋ยวนี้นั่นอย่ามาขอเพิ่งพาอาศัยนำนางแม่แมวโพงป่านี่ล่ะจังใดกะซอยลูกนี่เด้อแม่เอ้ยโอ้ยมาอยู่กลางป่ากลางดงพี่น้องเอ้ยกินขี้ควายงัวแห้งเป็นอาหารบ่เจ้าแม่นี่นะหรือว่าใดบ่บุมื้อนี้คือสิแปลกๆแน่เครื่องแต่งองค์ทรงเครื่องย่าแม่เนี่ยคือบ่อยากพอบ่อยากเพียบพร้อมเนาะพี่น้องแว่นไปไสน้อเจ้าแม่ เจ้าแม่อ้าวพี่น้องคือรับในคักแท้เจ้าแม่นี่ ที่ประทับของเจ้าแม่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยตามคำขอลูกนี่สิได้อยู่บ่เนาะเจ้าแม่เนาะบ่มีเสียงตอบรับเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวใดเด้อเบิ่งเบิ่งสิยามๆเบิ่งก่อนเด้อโอ๊ยอย่าฝากไว้เด้อพี่น้องหาไม้แยกเบิ่งก่อนแม่นเจ้าแม่ตัวจริงอยู่บ่นี่นะฮะเจ้าแม่
ไม่คิดว่า
<laughs> เอ้าเจ้าแม่ฮู้เมื่อแล้วบ่เป็นจังไดล่ะที่คำขอของลูกขอไปหั่นน่ะเจ้าแม่สิซอยปลดซอยแก้ได้อยู่บ่เอาคือบ่เว้าตีปากเจ้าแม่ก่อนนะ <laughs> ว่าแนวใดสิพาไปอยู่บ่โอ้ยจะติปากเจ้าแม่เด้ หมายความว่าแนวใดเจ้าแม่อ้าวพี่น้องเอ้ยเจ้าแม่บ่เว้านำเฮ็ดได้ได้ผู้ข้าสิได้ไปบัดนี้เพิ่นบ่ออกความคิดความเห็นนำเลย
ว่าถือบท
เจ้าแม่นี่คือบ่ได้ว่าอิหยังนำเนาะบ่เจ้าแม่คือว่าแนวใดสิให้ลูกรำถวายอีกบ่ก้าวถึงแมวพงเป่าอำมาลาอยู่กลางบางลูกมาหามื้อนี้มีเรื่องสิมาขอว่าสิขอให้เจ้าพาไปคืมตำบาแน่ตนลูกนี่มาขอวอนแม่พาไปด้วยคือลูกในตอนนี้ดวงชะตาก็ตกต่ำทำการยังกะบ่ขึ้นเลยหวังพึ่งแม่นางคอยแม่แมวพงเป่าพาลูกไปเสริมดวงแน่เพื่อสิปลดสิแก้คำทวงแม่หมอลูกเลยยอมมือไหวขอแม่จงพาไปเพื่อให้ลูกได้รู้ลวงการและงานสิลาบเลื่อนสตาลูกให้สวยสู้แน่เด้อแน่เด้อแน่เด้อเจ้าแม่ว่าแนวใดก็เว้านะแม่คือบ่ให้คำตอบ
จะแม่ยังสิมาเว้าเออ
อ้าวเจ้าเจ้าเจ้าแม่ก็บ่มีปากบ่ก็เว้านะว่าสิให้หรือบ่ให้สิพาไปหรือบ่พาไปก็ได้พี่น้องเจ้าแม่ขี้คุยเลยช่วงนี้นั่นบ่ได้อยากเว้านำเด้อสิให้เห็นอะไรได้สิเว้าสิพอได้อยู่บ่แม่เอ้ย
ผัวนางเออ
เจ้าแม่ยังคือห้องหาแต่ผัวแท้ที่ลูกมาขอมื้อนี้นะให้พาไปขึ้นสัมภา <laughs> คันเจ้าแม่บ่พาไปนะข้าน้อยสิพิโรธเลยได้บ่ได้ท่าให้เจ้าแม่พิโรธได้นี่นะสิพาไปหรือบ่พาไป
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
สบายดี
มาอ่อนวอนเจ้าแม่
พี่น้อง
เจ้าแม่ก็บ่พาไป
อืม นางก็บ่ได้มาแก้โบแก้บานอันแห่นางแม่โพงดอกจ้ามื้อนี้นะนางมาขอ มาขอให้ไปคุ้มทำผ้าพี่น้องเออก็มีบทบทนิดๆหน่อยๆแหละจ้า
แต่เจ้าแม่ก็บ่เว้านำ
เออนางก็ขอผู้เดียวนะบ่มีผู้ใดต่อปากต่อคำนางก็ไปเองบ่ได้นะคะ <laughs> แม่จ้าอยู่สถานที่ คอกงัวพี่น้องคอกงัวเก่า
เจ้าแม่ก็เปลี่ยนสสถานที่อัน บำเพ็ญเพียรเรื่อยๆไปพี่น้องเอ้ย
<laughs> มีนางบุกมาฮอดบ้าฮอดนานางจ้า
มื้อนี้วันศีลพี่น้องเอ้ย
วันศีล
เราจะทำอะไรกันต่อวันนี้
วันศีล มุสาได้ลงสบาทบ่
<laughs>
เข้าวัดบ่ได้บ่ได้ไป <laughs> เข้าวัด
แล้วเป็นจังไดล่ะสิพาไปอยู่บ่
จ้าล่ะติดตามเบิ่งได้จ้าไปมื้อได้ดี
อ่าที่สิเตรียมก็คือหมากไม้เก้าอย่าง ของเจ้าก็ชุดหนึ่งของข้อยก็ชุดหนึ่งเจ้าก็ดวงดีแท้ เจ้าก็ยังสิไปอันเสริมดวงอีกอยู่
พี่น้องเพิ่นว่าสิมาชวน
ไปเบิ่งหมอดูโอ้ยไปเบิ่งหมอดูบ่
ข้าพเจ้าไป ไปเสริมดวงอยู่วัดป่าอยู่คุ้มทพะเมืองไซภูทองนะจ๊ะหลายคนที่เคยดูในเพจก็สิเคยเห็นนางเนาะนางเคยไปเฮ็ดโรงทานอยู่หั่น
จ้า
แม่น
อันนี้แม่แม่หมอทักมา
ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องว่า ในไปมื้ออื่นบ่
มื้ออื่นวันพฤหัส
มื้อใด
วันศุกร์ก็ได้
มื้อศุกร์ วันติดตามเด้อพี่น้องมื้อศุกร์ว่าสิพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่วัดป่าแห่งนั้นว่าเป็นตาอยู่บ่บรรยากาศหรือจะเป็นแบบใดนะ
อ้าว
<laughs>
<laughs> พี่น้องเอ้ยจนเมื่อยเมื่อยเทกับอันแม่หมอจนสิตาย
เพื่อสิได้นะคะ
<laughs>
ว่าสามสี่สากกับพี่น้องเพื่อสิได้มาได้นั่งได้โคกมกอยู่นี่นะคะเออ บ่ผ่าน
เพราะว่าช่วงนี้ก็
เทศบ่ผ่าน
ผู้ใดก็หนีจากว่าแหละพี่น้องก็สิเหลือแต่
สองผี
เจสีกับ เจอำมาลา
เหลือแมวโพงกับแมวป่า
เพราะว่าบ้านเจสีก็บ่ได้ไกลบันไดเนาะก็มาหาไปมาหาสู่เพิ่นได้นะแบบว่า คันคือเจพอลาเพิ่นก็อยู่ไกลบ่าวแก้วก็เมื่อแล้วบ่ได้บ่ได้มีความบ่มีผู้ร่วมด้วยนะกับบ่าวเจกันหนี
แม่น
ไปเฮียนต่อนะพี่น้อง
แม่น มื้อนี้อากาศก็สิครึ้มๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง ฝนตกมานี่สองมื้อซ้อนแล้ว
โอ้ยพอหอมปากหอมคอแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ล่ะ
แม่นสิไปสินางจะพาเพิ่นไปเบิ่งหน้าอีกธงหนึ่งหลังจากนี้เนาะ
อืม แม่นบ่
แม่น
สิป้าอย่าป้าอย่าบอกนะป้าป้าสิป้าข่อยไปปั่นข้างหน้านะก็ปั่นบ่ได้ได้
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เป็นกระเทยต้องเฮ็ดได้ทุกอย่างนะคะ
เฮ็ดนะเฮ็ดนะมันเฮ็ดได้แต่เฮ็ดแล้วหมอเสียน่ะบ่ไหวได้
สิไปเบิ่งหน้าอีกธงหนึ่งพี่น้องสิเฮ็ดสองธงปีนี้เพราะว่า
โอ้
ได้ยินนางว่าสิมาดำนาซอย
ถ้าเบิ่งพี่น้องว่าสิได้มาซอยเจอำมาลาบ่ปีนี้
โดย
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องสิพาไปหน้าเจอำมาลาอีกทงหนึ่ง
โดย โดยพี่น้อง
ไปกันต่อเลยพี่น้อง
ก็บ่สันบ่ยาเนาะพอดีคำคำคำเขิมเนาะพี่น้องก็ว่าไป
จ้า
อย่าลืมเด้อพี่น้อง
มักก็มักบ่มักก็มักได้เด้อพี่น้องเด้
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูช่องนางช่วยดันช่วยหนุนนางหน่อยค่ะ
อ ฝากด้วยเจ้า
เพราะว่านางก็สิอยู่กับเฮาอีกบ่ฮอดร้อยปีดอกจ้าพี่น้อง ช่วยดันช่วยแชร์อย่าลืมกด
<laughs>
subscribe ใบมะฮุ่งใบมะกรูดด้วยนะเจ้าค่ะโดยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยัง